สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้คุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆไปวัดทำบุญกันนะคะ ก่อนไปเราก็มาชมอะไรสวยๆงามๆที่บ้านคุณแม่ก่อน เห็นไหมคะ สายรุ้งแมงกะพรุนจ้า งามบ่พี่น้องจ้าถ้าลมมามันก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมจ้าเพื่อนๆ สายรุ้งแมงกะพรุนบ้านคุณแม่จ้า สวยงามไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ คุณแม่ก็จะพาไปวัดทำบุญกันนะคะ ฝนตกจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้บ้านคุณแม่ฝนตกทั้งคืนเลย ตกมา3 วันติดต่อกันแล้วนะคะ เห็นไหมจ๊ะบ้านคุณแม่ก็เริ่มน้ำท่วมแล้วเพื่อนๆจ้า นู่น เห็นไหมคะนู่น น้ำไหลแล้วพี่น้องจ้าน้ำไหลจนๆแล้วจ้าน้ำท่วมผ่านถนนไปแล้ว เห็นไหมคะ บ้านพี่น้องฝนตกบ่ค่ะบ้านคุณแม่ฝนตก แต่คุณแม่ก็จะไปวัดทำบุญกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เป็นไงคะบ้านคุณแม่ ได้ยินเสียงฝนป่ะจ๊ะ ได้ยินเสียงฝนไหมเอ่ย เสียงฝนตก ชมบรรยากาศฝนตกนะคะเพื่อนๆมืดบ่ พี่น้องจ๋าไปเราไปวัดทำบุญกันจ้า ฝนตกเราก็ไปนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นยังไงคะบ้านคุณแม่จังหวัดหนองบัวลำพูจ้าบ้านเพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรจ้าคอมเมนต์ใต้คลิปให้คุณแม่ด้วยนะคะ เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้าง